โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ค่อยต่อเนื่องนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมอัดไปแล้วแล้วแบบมันเหมือนไฟล์มันเสียหายครับผมมันแบบ มันค้างไปเลยครับผมมันหายนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่า ผมเนี่ยไปอันนี้แล้วนะครับผมไปหาแบบเฮลซ่าแล้วจิตเนี้ยเนี่ยแบบเฮลซ่านะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้หลอมอะไรมากนะก็ประมาณนี้ผมก็ได้ไปละ ก็ได้ละจิตแนวแน่แบบเฮลซ่าที่ผมต้องการนะครับ แล้วก็ ยังมีในส่วนของชิปนะครับที่ผมใส่เข้ามานะฮะ อันนี้ก็คือผมก็ใส่ชิปของประดับเลยนะไม่รู้คลิปที่แล้วผมได้ใส่หรือเปล่าแต่ว่า ผมใส่เป็นแค่เลเวล5พอนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ นี่ใส่เป็นเลเวล5พออันนี้คือผมจะจำลองสถานการณ์ที่แบบว่า คนที่แบบว่า ไม่ได้เป็นแบบว่ามือเก่านะครับผมถ้าเป็นมือเก่าแบบเก่าๆเลยเนี่ย ที่แบบเล่นอยู่ตลอดเนี่ยเขาจะมีชิปเยอะนะผมมีชิปเลเวล มีเลเวลชิปที่เยอะแต่ว่านี่แบบเลเวลชิปแค่นี้นะผมแบบเอาแบบเลเวล5พอแบบ คนที่มาเล่นก็น่าจะพออัพกันได้นะครับผมเลเวล5นะครับ มาผมจะมา test DPS ให้ดูนะว่ามันจะรุนแรงสักแค่ไหน มันจะรุนแรงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมไป re skill ใหม่มาแล้วนะผมอัพมาแค่2เพราะว่าผมจะใส่ชิปอันนี้นะ ผมจะใส่ชิปเป็นเลเวล7นะครับผมซึ่งมันบวกไป4เลย นะฮะ มาดูกันมา DPS มาจากเท่าไหร่โอ้โหนี่ดูครับผม12ครับผม12ล้านนะครับ12ล้านเนี่ยผมก็ว่าสามารถฟาร์มได้แล้วนะฟาร์มแบบ ก็เราถ้าเราอยากฟาร์มตามด่านนะผมก็ไประดับฮีโร่นะครับก็ ระดับฮีโร่นี่ก็มีบอสหัวม่วงนะโอ้โหบางอย่างเลยเนี่ยก็จะมีบอสหัวม่วงให้เราฟาร์มนะก็จะฟาร์มหาการ์ดได้เร็วนะครับผมเพราะว่า ด่านมีแค่3ด่านนะครับผมแล้วก็ มีหีบแบบ3หีบให้เราเปิดหาของด้วยนะครับ เอาล่ะทีนี้ผมขออนุญาตใส่ skill นะครับ เมื่อกี้12ล้านนะครับผมคราวนี้ผมใส่ skill นะฮะ ผมใส่เป็นเลเวล7ก็จริงนะครับผมแต่ว่า คือก็ ผมก็อันนี้แล้วไงผมก็ประมาณแบบว่า ผมก็อัพ skill ไม่เต็มนะครับผมอัพ skill ไม่เต็มนะครับก็ดูนะฮะ เนี่ยมันบวกไปบวกไป4บวกไป3เนี่ย ผมอัพไว้แค่2ถ้ามันบวก4ก็เพิ่มอีก2 4ก็เหมือนกับบวกเพิ่มอีก2นะครับ ส่วนคอตัวนี้ก็เหมือนบวกเพิ่ม1นะครับมาดู DPS นะครับว่า มันจะรุนแรงสักแค่ไหนครับผมสำหรับระบบชิป ผมบอกเลยว่าระบบนี้นี่คือ ต้องปั้นมาผมต้องหาของมาใช้กันนะครับ มันแรงขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ผมเก็บ ชาร์จก่อน มา ชาร์จมาแล้วดู DPS ครับผมหลังจากใส่ชิปเข้าไป โอ้โหขึ้นไปถึง80นะผม80ล้านนะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้อัพสุดนะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นแบบมือเก่าที่เล่นมาตลอดเนี่ย มีชิปที่เลเวลเยอะเนี่ยปั้นแป๊บเดียว 100M เลยนะครับผม คือบางครั้งผมก็แบบประมาณ 90 นะ แต่เป้าหมายก็คือ 100M นะครับ 100M นี่จะปั้นแบบว่ามือใหม่นะอยากรู้ไงแบบว่าคนที่แบบ มาปั้นแบบว่าคนที่ไม่ได้ขยันอะไรมากเนี่ย จะปั้นสักแค่ไหนโอ้โหไป 80 85 นะครับผมตอนนี้โอ้โหสุดเกิน โอเคครับ ตอนนี้ DPS ของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80-90M แล้วนะครับผมก็คิดว่าก็ค่อนข้างแรงแล้วนะ 80-90M นะครับ ผมก็เลยจะมาลงบอสแดงดูนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องการที่จะเปลี่ยนแหวนตัวนี้นะครับ เพราะว่า โชคบังเอิญที่มันไม่ได้ใช้นะครับ และบอสที่ผมจะลงนะครับผมก็คือบอส Snap Claw ตัวนี้นะครับผมเป็นทองคำเนี่ยแหละนะแล้วก็กดบวกไปเลยครับผม ซึ่งการใช้ทรัพยากรพวกนี้เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการ login นะครับผมซึ่งมันก็อาจจะหายากอยู่นะสำหรับผู้เล่นแบบ มือใหม่ๆเลยนะครับ แต่ว่าก็ login ไปเรื่อยๆครับมันก็ มีแจกมาเรื่อยๆนะก็สามารถใช้เพชร150ได้ครับผมแล้วก็จะได้พวกนี้มาเยอะขึ้น โอเค ตอนนี้ผมจะลงแบบนี้เลยครับแล้วก็จะได้3แหวนเลยฮะก็มาสุ่มกันครับผมว่า3แหวนเนี่ย จะมีแหวนอันไหนที่มันได้ใช้งานหรือเปล่านะครับผมหรือว่าผมจะลงบอสตัวนี้ไหวหรือเปล่า แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเราลงไม่ไหวเนี่ย ทรัพยากรเรา คืนไหมหรือว่าทรัพยากรเราจะหายไป ไม่นะโอ้โหเรียบร้อยครับผม เราไม่สามารถต่อกรกับ Snap Claw ทองคำนี้ได้เลยครับแต่ผมไม่กล้าเสี่ยงที่จะกดออกนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าทรัพยากรของผมที่ผมฟาร์มมาเนี่ย มันจะหมดตัวเลยหรือเปล่าครับโอ้โหเสียไปตั้งเยอะ เปิดโล่ไปครับผมและ นวดครับผมนวดจริงๆถ้าอยากลงไหวไม่ต้องลง3กุญแจเนี่ยผมก็ได้นะโอ้โหมันท้าทายเกินไปครับผมตอนนี้ โอ้โหระหว่างผมกับ Snap Claw Snap Claw ขวิดวางอุ้ยใจเย็น Snap Claw เพื่อน กดแปลงร่างอีกหนึ่งครั้ง และกด buff แล้วยืนใน buff ตัวเองแล้วกดโล่อมตะ จากนั้นก็นวด Snap Claw ด้วยค้อน อ้อย โอ้โหแต่ว่า Snap Claw ทองคำ เก่งเกินไปครับ โอ้ตั้งตื่นเต้นเหลือเกินศึกนี้ ตอนนี้ครับผมได้แค่รอระยะเวลาผมรอเวลาที่ skill แปลงร่างผมจะกลับมาอีกครั้ง โอ้โหผมไม่กล้าที่จะกดออกถ้าผมกดออกเนี่ยผมเสียไปหมดเลยหรือเปล่าผมที่ผมฟาร์มมา ไม่ได้ครับผมยอมเสียเกาะเกิดอีกหนึ่งครั้งโอ้โห ผมบอกเลยว่า อย่าไปท้าทาย <laughs> อย่าไปท้าทายแบบนี้นะผมไม่คุ้ม ไม่คุ้มไม่รู้ว่าถ้าแพ้ไปเนี่ยเราเสียไปหมดเลยหรือเปล่าไอ้ ทรัพยากรที่เราลงเนี่ยโอ้โห เสียตายเกินนะผมเสียเกาะเกิดเอ้ไม่ใช่ดิเสียอะไรวะชุบนะผมเสียชุบไป2เลยฮะ โอ้โห มาผมมาดูสิ่งที่เราได้กลับมาครับผมก็คือการ์ด Snap Claw ทองคำ ที่จริงเราไม่ต้องลงแบบทองคำก็ได้นะเราลงแบบธรรมดาเราจะได้การ์ดแบบ Snap Claw ธรรมดาไป craft ของด้วยครับ โอ้โหมาดูครับว่าเราจะได้อะไรที่เราต้องการหรือเปล่าโอ้โหแล้วของเยอะมาก ของเยอะมากครับผมต้องเคลียร์ครับต้องเคลียร์ เคลียร์ของครับเคลียร์ของ โอเคเรามาลุ้นแค่ของแดงครับแม่โล่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ ไอ้เหี้ยแปลกๆ <laughs> มันแปลกๆแล้วเอ้ยได้ใช้หนึ่งอย่างครับผมโอ้โหเนี่ยฟาร์มมา ดู status นี้โอ้โหแล้ว status แบบนี้กับเป็นแบบ เฮ้ย status ดีซะด้วยแต่ว่าไฟครับผมไฟไม่ได้ใช้โล่นี่นะ ไม่ได้ใช้ครับผมไฟครับไฟครับ นี่ครับในที่สุดการพยายามของเราเราก็ได้มาซึ่ง ฝ่าวงล้อมครับผม ว่าบอส Snap Claw เนี่ยจะ drop ในส่วนของฝ่าวงล้อมนะครับผมหรือไม่ก็จะเป็น ทวิโนวานะผมถ้าผมได้ทวิโนวาเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนหมวกมาเป็นหมวกใหม่นะครับผมเป็นหมวกหมูป่าแทนนะครับ โอเคครับผมผมก็จะทำการตีบวกแล้วนะโดยใช้ตัวนี้แหละในการตีบวกนะครับผม นี่ทรัพยากรอย่างเยอะ กดไปเลยครับนี่ไม่ต้องสนใจออฟอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ดูแล้วก็สนใจทีหลังโอ้โหได้แสงมาด้วยทำไมออฟดีจังวะ <laughs> แปลกๆแล้วเนี่ย คุณผู้ชมครับผมลืมไปครับผมเจ้าแหวนตัวนี้เนี่ย มันมีความสามารถของมันนะครับผมซึ่งอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเราสักเท่าไหร่นะครับผมซึ่ง ความสามารถของมันก็คือเมื่อเราติด critical นะครับผมความเสียหายของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับผมแต่ว่าการติด critical เนี่ย critical ของเรามันจะไม่แรงนะครับผมมันจะเท่าเดิมนะ critical มันจะ 100% นะครับผมมันจะแบบไม่ได้แรงขึ้นอะไรเงี้ยโอ้โหแต่ว่าได้แหวนตัวนี้มาก็ ต้องใช้นะครับผมก็ได้อยู่นะครับ ไหนเดี๋ยวลองดูดิว่า DPS มันจะขึ้นหรือเปล่าครับผมโอ้โห เสียดายมากครับผมว่าแหวนตัวนี้มันไม่ได้ไง โอ้โหแล้วดู DPS ดิ แห้งครับผมแห้งโอ้โห DPS แบบไม่ค่อยขยับเลยครับ79ผมซึ่งตอนนั้นผมประมาณ80แต่ว่าคือผมยังไม่เจาะรูเดี๋ยวลองเจาะรูก่อนนะครับผม เจาะรูแป๊บหนึ่งฮะแล้วก็ใส่ skill ให้มันเหมือนกัน อันนี้ขอเลือกเป็นลูกสมุนเลยแล้วกัน เก็บพลังโจมตีไว้ครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่น่าจะได้ใช้อะไรเยอะหรอก ก็เลือกเป็น re skill ครับผมก็หาเป็นเลเวลน้อยเลเวล5โอเค มาครับผมเป้าหมายของเราก็คือ 100M นะครับว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า 100M ถ้าผมทำได้นี่ผมว่ามือใหม่ก็ทำกันได้นะเพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้อัพอะไรที่มันแบบว่าเยอะแยะอะไรนะครับผม มือใหม่ก็น่าทำได้นะเพราะเลเวล Apex ผมก็ไม่ได้อัพอะไรเยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวแปลงร่างก่อนโอ้โหกดชาร์จช้าเกินไปไหมเนี่ยจะคืนร่างแล้วต้องรีบกด จะคืนร่างแล้ว ดู DPS ขึ้นไหม โอ้โห เหมือนไม่ค่อยขยับครับผม DPS แต่เดี๋ยวก่อนนะผมสิ่งที่ผมใส่เข้ามาก็คือมันจะมีผลในการที่เราใส่ skill ของวาคิลี่นะครับผม ซึ่งผมก็จะใส่แค่ skill เดียวนะ ก็จะเป็น skill นี้เลยที่คุณผู้ชมเนี่ย ต้องฟาร์มหากันให้ได้ครับผมนี่ skill ตัวนี้ครับผมสีชมพูเนี่ยนะให้คู่กับค้อนเอ็มพีเรียนนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเข้ากันกับ skill ฝ่าวงล้อมนะ ก็มาดู DPS นะครับว่า มันจะขนาดไหนนะครับผมตอนนี้ โอเค เก็บ buff ก่อนเก็บ buff ก่อน โอ้โห ยาวดิ มาได้ละ โอเคแล้วเรารีบแปลงร่าง แล้วเราระเบิด damage ไปเลย เป็นไงครับผม โอ้โห400 ล้าน เป็นไง400บ้าอะไรเนี่ยมัน40ไม่เดี๋ยวนะ DPS หายไปไหนวะ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้นเนี่ย ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ มา อีกที ขอแบบจะหนักเต็ม จะหนักเต็มโอ้โห ขึ้นแล้วครับผม เป็น 100M ละ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเมื่อกี้ทำไมเป็น40วะ โอ้โห นี่ครับผม 100M เป็นที่เรียบร้อยครับผม สามารถทำกันได้แบบไม่ยากนะครับผม เอาล่ะ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือนะครับ การอัพ skill นั่นเองนะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ย เรามีชิประดับสูงแล้วนะครับผมมาดูครับว่าถ้าเราใส่ชิประดับสูงเนี่ย มันจะแรงขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นชิปเลเวล6เลยนะไอตัวเนี้ยนะครับ เปลี่ยนเป็นเลเวล6เลยนะครับ อันนี้ใช้อะไรเลเวล6อ๋อ อันนี้จำได้ละ มา แล้วทีเนี้ยนะครับผมในส่วนของ skill เนี่ย ผมใส่ชิปมาเป็นเลเวล7แล้ว แต่ว่าผมไม่ได้อัพ skill นะครับ คราวนี้เราก็อัพเลยนะครับผมอัพเลยนะครับ มาดูนะผมว่ามือเก่าเนี่ย คนที่แบบมีทรัพยากรอยู่แล้วเนี่ย แล้วมาปั้นอาชีพนี้เนี่ย มันจะรุนแรงสักแค่ไหนนะครับผม นี่ก็อัพไปไม่รู้จะอัพอะไรดี มาครับผมมาดู DPS กัน โอ้โหมือเก่าลองเดาดูสิครับว่าจะขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับ ให้ผมเดานะผมว่า200นะครับผมว่า200นะ มา ไม่ต้องเดาแล้วดูเลยครับผม เท่าเดิมครับผม เท่าเดิมนะ ผมว่ามันเป็นแปลกๆผมว่า ไอ้แหวนตัวเนี้ย มันเล่นแล้วแหละแหวนตัวนี้มันแปลกๆแล้วนะแหวนตัวเนี้ย มันจะติดขี้หรือมันไม่ติดกันแน่วะเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มันต้องมีอะไรผิดพลาด ทางเทคนิคนะครับมา ลองอีกครั้งหนึ่งดิหายไปไหนเนี่ย DPS เนี่ย มา อีกครั้งหนึ่ง เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรา ขึ้นไปถึง120นะ มันขึ้นแค่นี้จริงดิ โอ้โหผมว่าแหวนตัวนี้ครับ น่าจะไม่เหมาะกับอาชีพนี้นะครับผมอาจจะเหมาะกับอาชีพอื่นนะครับ ไม่ให้รีรอผม ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก ขึ้นอีก แห้งครับผมแห้งนะ สรุปคือแหวนตัวนี้คือแห้งครับผมผมต้องไปฟาร์มแหวนใหม่แป๊บนึง ไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยฟาร์ม Snap Call ครับผมถ้าฟาร์มแบบคิดตันยักษ์แบบธรรมดาเนี่ย ก็จะมีโอกาสนะครับผมไม่ได้มีโอกาสที่ก็จะได้รับการ์ดนะครับผมถ้าไปแบบเลเวล บวกไป3ขั้นขึ้นไปเนี่ยเราก็จะได้รับการ์ด Snap Call ตัวนี้มานะครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมจะใช้ก็คือแหวน Snap Call นี่เลยนะครับ นี่มาทดแทนเลยครับนี่ อันเก่านี่เอาไปเอาออกไปเลยครับ หลังจากที่ผมฟาร์มบอสหัวแดงมาผมก็ได้หินเฮลซ่ามานะแล้วผมก็สามารถ ใช้ได้นะครับผมอันนี้คือผมจะพยายามให้มันได้ ในส่วนของนี่ไงจบ จบครับผมได้แล้วนี่แหละที่ผมต้องการนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือการอัพเป็นระดับ M นะครับผมอย่างต่ำเป็นระดับ M นะ มาเราได้ระดับ M แล้วเราก็ตีบวกให้ได้เป็นบวก5อีกเช่นเคย แต่ว่าทรัพยากรที่มีไม่น่าได้บวกแล้วนะครับ ไม่มีฝาล้อมกลัว DPS หายขอถอดก่อนแล้วกัน มาดู DPS กันต่อครับมา มันต้องรุนแรงแน่ๆ ขึ้นไปอีกโอ้โหคุณผู้ชม ขึ้นไปถึง190ครับ แม่ แรงจริงๆ อันนี้ขนาดยังไม่ตีบวกนะโอ้โห190จริงดิ เอาแล้วทีนี้ผมขยันฟาร์มอีกแล้วนะครับอันนี้สมมุติเอานะสมมุติว่าแบบว่าผมเป็นผู้เล่นแบบเพิ่งเริ่มเล่นอะไรเงี้ยผมฟาร์มมาแบบเก่าโซมเนี่ยได้มา5ครับผมจะใช้5ครั้งนะครับใช้แค่5พอนะ ใช้แค่5พอ จบแล้วผมจบ นี่คือการบิวแบบเสร็จสับแล้วมั้งเนี่ย น่าจะเสร็จสับแล้วนะแต่ว่ามันเกินที่ผมคิดแล้วผมว่าจะเอาสัก100แต่ว่านี้ก็ได้แรงแล้วนะครับผมอันนี้คือสามารถเล่นสามารถเอาไปฟาร์มกันได้แล้วนะตอนนี้ มาครับผมมาดู DPS กันครับว่ามันจะรุนแรงสักแค่ไหน เฮ้อ พลังการฟาร์ม แปลกแปลกแปลก เอาละครับผมเราจะมา test DPS กันดูนะครับผมว่าจะขึ้นมาเท่าไหร่ครับ มากด skill เหมือนเดิมครับกด skill เหมือนเดิม และตูมไปเลยครับผมตูมไปเลยโอ้โห นั่นมัน280M นะครับผมโอ้โหโคตรแรง ตอนนี้ใกล้จะ 300M แล้วนะครับ อันนี้คือคุณผู้ชมสามารถปั้นกันได้แบบไม่ยากไม่เย็นเลยนะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นฐานะผู้เล่นเก่านะผมว่าถ้าเป็นแบบผู้เล่นใหม่เนี่ย ในการใส่ชิปพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่มีเวลสูงๆอย่างเป็นแบบพวกเลเวล7อันเนี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าเลเวล7เนี่ยมันบวก skill เพิ่มขึ้นไปถึง4เลยนะครับผมมันเยอะมากนะครับ โอเคครับผมท้ายคลิปนี้แล้วผมก็ทำการ re skill ให้ดูก็แล้วกันนะครับผมว่าจำลองว่าถ้าเราใช้ชิปแค่เลเวล5เนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับผมแต่ว่าผมก็ยังได้บวกในส่วนของ status ของการใส่ที่มันเป็นเลเวล7อยู่นะเพราะว่าเลเวล7เนี่ยจะบวก status ที่เยอะกว่านะครับ ก็มาดูนะครับผมว่ามันจะประมาณไหนนะครับ ผมว่าถ้าคุณผู้ชมปั้นจริงเนี่ยมันก็ได้แรงกว่านี้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้คือผมแบบว่า ใช้เป็นทรัพยากรแบบนี้หน่อยๆนะครับผมไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับผมว่า DPS มันจะรุนแรงสักแค่ไหน เหมือนขึ้นไป 90 นะครับผม 90 ก็สามารถฟาร์มกันได้แล้วนะ ประมาณ 90M นะครับ ก็ถือว่า ก็แรงอยู่ครับผม แต่ว่ายังไม่ถึง 100M ว่ะ เอาแล้วไง เป้าหมายของผมคือปั้นให้ 100M นะครับผมเผื่อ แบบว่าคนที่เริ่มมาปั้นเนี่ย ต้องลองใหม่ครับผมมันต้อง 100M สิ เราลองใหม่ไปอีกหนึ่งครั้งครับ โอ้โห DPS ตกต่ำกว่าเดิม ในเมื่อ DPS ยังไม่ถึง 100 นะครับผมสิ่งที่ผมต้องทำต่อมาก็คือ การตีบวกอาวุธนะครับผมซึ่งทรัพยากรในการใช้เนี่ยก็สามารถฟาร์มในด่านฮีโร่ได้นะในบอสม่วงเนี่ยในด่านฮีโร่ก็สามารถฟาร์มได้นะครับผมไม่ต้องแบบไปด่านสูงๆอะไรก็สามารถทำกันได้นะครับผมก็ตีบวกไปเลยฮะ ใช้ได้เป็นสักบวก7นะครับบวก7บวก8อะไรเงี้ยเนี่ยก็ใช้ทรัพยากรตามเนี้ย ผมมีอยู่72อ่ะบวก8ใช้เท่าไหร่ โอเคบวก8ก็ใช้ไปประมาณนี้ครับ ก็ อันนี้คือดวงด้วยนะ <laughs> อันนี้ดวงด้วยนะเฮ้ยแปลกๆว่ะแปลกๆว่ะทำไมมันได้วะทำไมมันได้เลยวะ โอเคครับผมตอนนี้ผมจะมา test DPS ให้ดูกันเลยครับผมว่า มันจะขึ้นถึง100หรือเปล่านะครับผม แต่ก็น่าจะถึง100แหละเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันก็เกือบ100แล้วนะครับผมแต่ว่า จะ100เท่าไหร่นั่นเองนะครับผม จะ100เท่าไหร่นะครับผม รู้ว่า100แต่จะ100เท่าไหร่111นะครับผม111โอเคครับผมแล้วก็สามารถฟาร์มด่านทั่วไปได้นะ หรือว่าฟาร์มบอสม่วงเนี่ยผมจะลองฟาร์มดูเนี่ย Snap Call ตัวนี้ก็ เดี๋ยวลองฟาร์มแบบหัวม่วงให้ดูเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นด่านแบบยากสุดยอดนะ ก็ยังไม่ถึงแบบว่าด่านอันเนี้ยคาริโหดโอเคครับ เราก็เจอทางไปเจอบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวดูนะครับผมว่า DPS ประมาณนี้เนี่ย มันจะฟาร์มสบายหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ไม่ได้ฟาร์มนานแล้ว สำหรับ DPS เท่านี้เราก็ไปแบบ DPS สูงแล้วไง ดูว่า DPS เท่านี้มันจะเร็วหรือเปล่า เอาเป็นว่าพอได้นะพอได้ดูที่เลือดบอสดิ เนี่ยเพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถฟาร์มนะผมฟาร์มหาของฟาร์มหา อุปกรณ์ต่างๆมาอัพตัวนะผมฟาร์ม ได้อะเนี่ย อันนี้คือผมใช้แบบของเท่านี้ผมก็ฟาร์มได้แล้วนะ แต่แค่มันไม่ใช่สาย speedrun ที่ผมเล่นเฉยๆผมก็ แต่ว่าก็ฟาร์มได้นะครับผมอาจจะไม่ได้เร็วนะฮะ โอเคครับเป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการปั้นไปถึง 100M นะครับผมคุณผู้ชมคิดว่ามันปั้นง่ายหรือว่าปั้นยากครับผมสำหรับอาชีพนี้ ส่วนตัวผมมองว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับผมปั้นก็ อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะฮะก็ถึง 100M ได้อยู่นะครับผมแต่ว่า ถ้าอยากไปแบบแรงๆ 1000M 2000M เนี่ยอาจจะต้องยากขึ้นมาหน่อยนะครับผมในการที่เราจะต้องหาของแดงประจำตัวนะครับผมเป็นอาวุธ เป็นสร้อยเนี่ยครับผมเป็นสร้อยประจำกายนะฮะสร้อยตัวนี้ก็ดีเลยครับผมคือตอนนี้เนี่ยถ้าผมจะปั้นต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับสายเดิมแล้วนะครับเพราะว่าผม ก็ไม่รู้จะใส่ของอะไรแล้วถ้าจะปั้นต่อไปผมก็จะปั้นเป็นแบบเดิมเลยนะฮะเป็นแบบ เป็นสายเดิมเลยเป็นสายเก่าของผมเลยนะฮะเป็นสาย speedrun ที่ผมใช้กันอยู่ ทุกวันนะครับผม ใช้อยู่ตลอดนะผมก็เป็นสาย speedrun ฮะอันนี้ก็เป็นแบบสายเดิมเลยถ้าผมจะปั้นต่อไปผมก็ต้องหาของประมาณนี้แหละก็จะไปฟาร์มหาของแบบ หาแหวนม่วงมานะครับผมหรือว่า ไปฟาร์มบอสอัศวินอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ ก็จะเป็นสายแบบสายเดิมแบบนี้เลยนะครับผม ก็เลยน่าจะประมาณนี้แหละครับผมสำหรับ การปั้นถึง 100M นะครับผม ก็อันนี้ก็จะมา test DPS ใหม่นะ อันนี้คือสำหรับคนที่ มีในส่วนของคลิปเลเวล7แล้วนะครับผมก็มาดู DPS กันครับ แน่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะนิ่งนิ่งนิ่งแปลกละแปลก อีกรอบ แปลกละแปลกละ โอเคครับถ้าคุณชมฟาร์มหอวาไต่หอวามันเนี่ยก็จะมี buff นะครับผมอันนี้ผมขอ ลองใส่ buff หนึ่งมาก่อนนะครับผมว่า DPS มันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันว่ามันจะระเบิดตุ้มตามเลยหรือเปล่านะ มันจะพุ่งกระฉูดเลยหรือเปล่าสำหรับ DPS ของเราเนี่ย เผลอๆนี่ไป300นะผมว่านะ นี่300นะดูนะ300นะครับผม DPS 300โอ้โหเหมือนสายฟ้าทำงานหรือเปล่า นะก็อยู่ราวๆนี้นะอันนี้ก็คือ ผู้เล่นเก่าปั้นก็ประมาณนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะบางครั้ง DPS มันก็ขึ้นขึ้นลงๆนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็รวมๆแล้วก็ ใช้ทรัพยากรก็ไม่ค่อยเยอะมากครับผมก็สามารถปั้นไปถึง 100M ได้นะครับผมสำหรับอาชีพนี้นะครับ แต่เท่าที่ดูๆเนี่ยทรัพยากรที่ผมเสียไปค่อนข้างเยอะก็คือหินขาวนะครับผมซึ่ง มันต้องไปฟาร์มในระดับแรกๆนะครับผมมันมีโอกาสได้เยอะกว่านะครับ ก็อาจจะต้องได้กลับไปฟาร์มนะครับผม โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ